เขาว่าหลวงปู่มั่นรักษาศีลข้อเดียว เมื่อหลวงปู่มั่นออกจากเชียงใหม่จะไปภาคอีสาน ท่านได้นั่งรถไฟเข้ากรุงเทพแล้วพักที่วัดบรมนิวาสอยู่ระยะหนึ่ง ช่วงนั้นมีผู้มากราบและเรียนถามปัญหาธรรมจากท่านเป็นจำนวนมาก ที่น่าสนใจปัญหาหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องศีลมีดังนี้ ได้ทราบว่าท่านรักษาศีลเพียงองค์เดียวมิได้รักษาทั้ง 227 องค์ เหมือนพระทั้งหลายที่รักษากันใช่ไหม หลวงปู่ตอบว่า ใช่ อาตมารักษาเพียงอันเดียว ที่ท่านรักษาเพียงอันเดียวนั้นคืออะไร หลวงปู่ตอบว่า คือใจ ส่วนศีล 227 นั้นท่านไม่ได้รักษาหรือ หลวงปู่ตอบว่า อาตมารักษาใจไม่ให้คิด พูด ทำในทางที่ผิด อันเป็นการล่วงเกินข้อห้ามที่ทรงบัญญัติไว้ จะเป็น 227 หรือมากกว่านั้นก็ตาม บรรดาที่เป็นข้อทรงบัญญัติห้าม อาตมาก็เย็นใจว่าตนไม่ได้ทำผิดต่อพุทธบัญญัติ ส่วนท่านผู้ใดจะว่าอาตมารักษาศีล 227 หรือไม่นั้น สุดแต่ผู้นั้นจะคิดจะพูดเอาตามความคิดของตน เฉพาะอาตมาได้รักษาใจอันเป็นประธานของกาย วาจา อย่างเข้มงวดกวดขันตลอดมา นับแต่เริ่มอุปสมบท การรักษาศีลต้องรักษาใจด้วยหรือ หลวงปู่ตอบว่า ถ้าไม่รักษาใจจะรักษาอะไร ถึงจะเป็นศีลเป็นธรรมที่ดีงามได้ นอกจากคนที่ตายแล้วเท่านั้นจะไม่ต้องรักษาใจ แม้กายวาจาก็ไม่จำเป็นต้องรักษา แต่ความเป็นเช่นนั้นของคนตาย นักปราชญ์ท่านไม่ได้เรียกว่าศีล เพราะไม่มีเจตนาเป็นเครื่องส่อแสดงออก ถ้าเป็นศีลได้ควรได้เพียงว่าศีลคนตาย ซึ่งไม่สำเร็จประโยชน์ตามคำเรียกแต่อย่างใด อาตมาไม่ใช่คนตาย จะรักษาศีลแบบคนตายนั้นไม่ได้ ต้องรักษาใจให้เป็นศีลเป็นธรรม สมกับใจเป็นผู้ทรงไว้ทั้งบุญทั้งบาปอย่างตายตัว ในตำราว่าไว้ว่า รักษากายวาจาให้เรียบร้อยเรียกว่าศีล จึงเข้าใจว่าการรักษาศีลไม่จำเป็นต้องรักษาใจก็ได้ จึงเรียนถามอย่างนั้น หลวงปู่ตอบว่า ที่ว่ารักษากายวาจาให้เรียบร้อยเป็นศีลนั้นก็ถูก แต่ก่อนกายวาจาจะเรียบร้อยเป็นศีลได้นั้น ต้นเหตุมาจากอะไร ถ้าไม่เป็นมาจากใจผู้เป็นนาย คอยบังคับกายวาจาให้เป็นไปในทางที่ถูก เมื่อเป็นมาจากใจ ใจควรประพฤติปฏิบัติอย่างไรต่อตัวเองบ้าง จึงจะควรเป็นผู้ควบคุมกายวาจาให้เป็นศีลเป็นธรรมที่น่าอบอุ่นแก่ตนเอง และน่าเคารพเลื่อมใสแก่ผู้อื่นได้ ไม่เพียงแต่ศีลธรรมที่จำต้องอาศัยใจเป็นผู้คอยควบคุมรักษาเลย แม้กิจการอื่นๆ ก็จำต้องอาศัยใจเป็นผู้ควบคุมดูแลอยู่โดยดี การงานนั้นๆ จึงจะเป็นที่เรียบร้อยไม่ผิดพลาด และทรงคุณภาพโดยสมบูรณ์ตามชนิดของมัน การรักษาโรคเขายังค้นหาสมมติฐานของมัน จะควรรักษาอย่างไรจึงจะหายได้เท่าที่ควร ไม่เป็นโรคเรื้อรังต่อไป การรักษาศีลธรรม ถ้าไม่มีใจเป็นตัวประธาน พาให้เป็นไป ผลก็คือความเป็นผู้ที่มีศีลด่างพร้อย ศีลขาด ศีลทะลุ ความเป็นผู้มีธรรมที่น่าสลดสังเวช ธรรมพาอยู่พาไปอย่างไม่มีจุดหมาย ทำบอทำบ้า ทำแตก ซึ่งล้วนเป็นจุดที่ศาสนาจะพลอยได้รับเคราะห์กรรมไปด้วย อย่างแยกไม่ออก ไม่เป็นศีลธรรมอันน่าอบอุ่นแก่ผู้รักษา และไม่น่าเลื่อมใสแก่ผู้อื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องบ้างเลย อาตมาไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนมามาก บวชแล้วอาจารย์พาเที่ยวอยู่ตามป่าตามเขา เรียนธรรมก็เรียนไปกับต้นไม้ใบหญ้า แม่น้ำลำธาร หินผาหน้าถ้ำ เรียนไปกับเสียงนกเสียงกา เสียงสัตว์ป่าชนิดต่างๆ ตามทัศนียภาพที่มีอยู่ตามธรรมชาติของมันอย่างนั้นเอง ไม่ค่อยได้เรียนในคัมภีร์ใบลาน พอจะมีความรู้แตกฉานทางศีลธรรม การตอบปัญหาจึงเป็นไปตามนิสัยของผู้ศึกษาธรรมเถื่อนๆ รู้สึกจนปัญญาที่ไม่สามารถค้นหาธรรมที่ไพเราะเหมาะสมมาอธิบายให้ท่านผู้สนใจฟังอย่างภูมิใจได้ คำว่าศีลได้แก่สภาพเช่นไร และอะไรเป็นศีลอย่างแท้จริง หลวงปู่ตอบว่า ความคิดในแง่ต่างๆ อันเป็นไปด้วยความมีสติรู้สิ่งที่ควรคิดหรือไม่ควร ระวังการระบายออกทางทวารทั้งสาม คอยบังคับกาย วาจา ใจ ให้เป็นไปในขอบเขตของศีล ที่เป็นสภาพปกติศีล ที่เกิดจากการรักษาในลักษณะดังกล่าวมา ชื่อว่ามีสภาพปกติ ไม่คะนองทางกาย วาจา ใจ ให้เป็นกิริยาที่น่าเกลียด นอกจากความปกติดีงามทางกาย วาจา ใจ ของผู้มีศีล ว่าเป็นศีลเป็นธรรมแล้ว ก็อยากจะเรียกให้ถูกได้ว่าอะไรเป็นศีลเป็นธรรมที่แท้จริง ด้วยเหตุนี้ ศีลกับผู้รักษาศีลแยกกันได้ยาก ไม่เหมือนกับตัวบ้านเรือนกับเจ้าของบ้านเรือน ซึ่งเป็นคนละอย่าง ที่พอจะแยกกันออกได้ไม่ยากนัก ว่านั่นคือตัวบ้านเรือน และนั่นคือเจ้าของบ้าน ส่วนศีลกับคนจะแยกจากกันนั้นยากลำบาก เฉพาะอาตมาแล้วแยกไม่ได้ แม้แต่ผลคือความเย็นใจที่เกิดจากการรักษาศีลก็แยกกันไม่ออก ถ้าแยกกันได้ ศีลก็อาจกลายเป็นสินค้ามีเกลื่อนตลาดไปนานแล้ว และอาจมีโจรขโมยมาแอบขโมยศีลธรรมไปขายจนหมดเกลี้ยงจากตัวไปหลายรายแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ ศีลธรรมก็จะกลายเป็นสาเหตุก่อความเดือดร้อนแก่เจ้าของ เช่นเดียวกับสมบัติอื่นๆ ทำให้พุทธศาสนิกชนเกิดความเอื่อมระอาที่จะแสวงหาศีลธรรมกัน เพราะได้มาแล้วก็ไม่ปลอดภัย ดังนั้นความไม่รู้ว่าอะไรเป็นศีลอย่างแท้จริง จึงเป็นอุบายวิธีหลีกภัย อันเกิดแก่ศีลและผู้มีศีลได้ทางหนึ่งอย่างแยบยลและเย็นใจ อาตมาจึงคิดไม่อยากแยกศีลออกจากตัวแม้แยกได้ เพราะแยกแล้วระวังยาก แยกไม่ได้อย่างนี้รู้สึกสบาย ไปไหนมาไหนและอยู่ที่ใด ไม่ต้องเป็นห่วงว่าศีลจะหาย ตัวจะตายจากศีล แล้วกลับมาเป็นผีเฝ้ากองศีล เช่นเดียวกับคนที่เป็นห่วงสมบัติ ตายแล้วกลับมาเป็นผีเฝ้าทรัพย์ ไม่มีวันไปผุดไปเกิดได้ฉะนั้น พระมหาเถระถามปัญหาหลวงปู่มั่น ช่วงที่หลวงปู่มั่นพำนักอยู่ที่วัดบรมนิวาสเพื่อเตรียมกลับอีสานนั้น สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ท่านชอบสนทนากับหลวงปู่ ครั้งหนึ่ง สมเด็จท่านถามว่า ท่านชอบอยู่แต่ผู้เดียวในป่าในเขา ไม่ชอบเกี่ยวข้องกังวลกับพระเณรตลอดฆราวาส เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมา ท่านไปศึกษากับใครจึงจะผ่านปัญหานั้นๆไปได้ แม้ผมเองอยู่ในพระนครที่เต็มไปด้วยนักปราชญ์เจ้าตำรับตำรา พอช่วยปัดเป่าข้อข้องใจได้ บางคราวยังเกิดความงงงันอั้นตู้ไปได้ ไม่มีใครสามารถช่วยแก้ไขให้ตกไปได้ ยิ่งท่านอยู่เฉพาะองค์เดียวเป็นส่วนมาก ตามที่ทราบเรื่องตลอดมา เวลาเกิดปัญหาขึ้นมา ท่านศึกษาปรารภกับใคร หรือท่านจัดการกับปัญหานั้นๆด้วยวิธีใด นิมนต์อธิบายให้โยมฟังด้วย หลวงปู่มั่นได้ถวายคำตอบว่า ขอประทานโอกาส เกล้ากระผม ฟังธรรมและศึกษาธรรม อยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่มีอิริยาบถต่างๆ นอกจากหลับไปเสียเท่านั้น พอตื่นขึ้นมา ใจกับธรรมก็เข้าสัมผัสกันทันที ขึ้นชื่อว่าปัญหาแล้ว กระผมไม่มีเวลาที่หัวใจจะว่างอยู่เปล่าๆเลย มีแต่การถกเถียงโต้ตอบกันอยู่ทำนองนั้น ปัญหาเก่าตกไป ปัญหาใหม่เกิดขึ้นมา ถอดถอนกิเลสก็เป็นไปในระยะเดียวกันกับปัญหาแต่ละข้อตกไป ปัญหาใหม่เกิดขึ้นมาก็เท่ากับรบกับตัวกิเลสใหม่ ปัญหาทั้งใกล้และไกล ทั้งวงกว้างวงแคบ ทั้งวงในวงนอก ทั้งลึกทั้งตื้น ทั้งหยาบทั้งละเอียด ล้วนเกิดขึ้นและปะทะกันที่หัวใจ ใจเป็นสถานที่รบกับข้าศึกทั้งมวล และเป็นที่ปลดเปลื้องกิเลสทั้งปวง ในขณะที่ปัญหาแต่ละข้อตกไป ที่จะมีเวลาไปคิดว่า เมื่อปัญหาเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเราจะไปศึกษาปรารภกับใครนั้น เกล้ากระผมไม่ได้สนใจคิดให้เสียเวลา ยิ่งกว่าจะตั้งท่าฆ่าฟันห้ำหั่นกันกับปัญหา ซึ่งเป็นฉากของกิเลสแฝงมาพร้อม ให้สะบั้นหั่นแหลกลงไปเป็นทอดๆ และถอนกิเลสออกมาได้เป็นพักๆเท่านั้น จึงไม่วิตกกังวลกับหมู่คณะว่าจะช่วยแก้ไข ปลดเปลื้องกิเลสออกจากใจได้ รวดเร็วยิ่งกว่าสติปัญญา ที่ผลิตและฝึกซ้อมอยู่กับตนตลอดเวลา คำว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั้น เกล้ากระผมได้ประจักษ์ใจตนเองขณะปัญหาแต่ละข้อเกิดขึ้น และสามารถแก้ไขกันลงได้ทันท่วงที ด้วยอุบายวิธีของสติปัญญาที่เกิดขึ้นกับตนโดยเฉพาะ มิได้ไปเที่ยวคว้ามาจากตำราหรือคัมภีร์ใดในขณะนั้น หากแต่ธรรมคือสติปัญญาในหลักธรรมชาติ ผุดออกรับออกรบและแก้ไขกันไปในตัว และผ่านพ้นไปได้โดยลำดับไม่อับจน แม้จะมีอยู่บ้างที่เป็นปัญหาลึกลับและสลับซับซ้อน ที่จะต้องพิจารณากันอย่างละเอียดละออและกินเวลานานหน่อย แต่ก็ไม่พ้นกำลังของสติปัญญาที่เคยใช้ได้ผลมาแล้วก็ได้ จำต้องทำลายลงในเวลาหนึ่งจนได้ ด้วยเหตุผลที่กราบเรียนมา เกล้ากระผมไม่ได้สนใจใฝ่ฝันในการอยู่กับหมู่คณะ เพื่ออาศัยเวลาเกิดปัญหาจะได้ช่วยแก้ไข แต่สนใจใยดีต่อการอยู่คนเดียว ความเป็นผู้เดียวเปลี่ยวกาย เปลี่ยวใจ เป็นที่พอใจแล้วสำหรับเกล้ากระผม ผู้มีวาสนาน้อย แม้ถึงคราวเป็นคราวตายก็อยู่ง่ายตายสะดวก ไม่พรุงพรัง ห่วงหน้าห่วงหลัง สิ้นลมแล้วก็สิ้นเรื่องไปพร้อมๆกัน ไม่มีความแยบคายแสดงออก พอเป็นที่น่าฟังบ้างเลย เกล้ากระผมกราบขออภัย ท่านเจ้าคุณสมเด็จแสดงความสนใจในธรรมที่หลวงปู่เล่าถวายอย่างยิ่ง และอนุโมทนาว่า เป็นผู้สามารถสมกับชอบอยู่ในป่าในเขาคนเดียวจริงๆ ธรรมที่ท่านแสดงออกมานั้น จะไปเที่ยวค้นดูในคัมภีร์ไม่มีวันเจอ เพราะธรรมในคัมภีร์กับธรรมที่เกิดจากใจ อันเป็นธรรมในหลักธรรมชาติต่างกันอยู่มาก แม้ธรรมในคัมภีร์ที่จารึกมาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าว่าเป็นธรรมบริสุทธิ์ เพราะผู้จารึกเป็นคนจริง คือเป็นผู้บริสุทธิ์เหมือนพระองค์ แต่พอตกนานไป ผู้จารึกต่อๆมาอาจไม่เป็นผู้บริสุทธิ์อย่างแท้จริงเหมือนรุ่นแรก ธรรมจึงอาจมีทางลดคุณภาพลงได้ ตามส่วนของผู้จารึกพาให้เป็นไป ฉะนั้นธรรมในคัมภีร์กับธรรมที่เกิดจากใจอย่างสดๆร้อนๆจึงน่าจะต่างกัน แม้เป็นธรรมด้วยกัน สมเด็จท่านว่าผมหายสงสัยในข้อที่ถามท่านด้วยความโง่ของตนแล้ว แต่ความโง่ชนิดนี้ทำให้เกิดประโยชน์ได้ดี เพราะถ้าไม่ถามแบบโง่ๆก็จะไม่ได้ฟังอุบายแบบฉลาดแหลมคมจากท่าน วันนี้ผมจึงเป็นทั้งฝ่ายขายความโง่และซื้อความฉลาด หรือจะเรียกว่าถ่ายความโง่เขลาออกไป ไล่ความฉลาดเข้ามาก็ไม่ผิด ผมยังสงสัยอีกบางข้อ คือที่ว่าพระสาวกทูลลาพระศาสดาออกไปบำเพ็ญอยู่ในที่ต่างๆ เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาก็กลับมาเฝ้าทูลถาม เพื่อทรงช่วยชี้แจงปัญหานั้นๆ จนเป็นที่เข้าใจ แล้วทูลลาออกบำเพ็ญตามอัธยาศัยนั้น เป็นปัญหาประเภทใด พระสาวกจึงไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเอง ต้องมาทูลถามให้พระองค์ทรงช่วยชี้แจงแก้ไข หลวงปู่มั่นท่านกราบเรียนว่า เมื่อมีผู้ช่วยให้เกิดผลรวดเร็วโดยไม่ต้องเสียเวลานาน นิสัยคนเราที่ชอบหวังพึ่งผู้อื่น ย่อมจะต้องดำเนินตามทางลัด ด้วยความแน่ใจว่าต้องดีกว่าตัวเองพยายามไปโดยลำพัง นอกจากทางไกลไปมาลำบากจริงๆ ก็จำต้องตะเกียกตะกายไปด้วยกำลังสติปัญญาของตน แม้จะช้าบ้างก็ทนเอา เพราะพระพุทธเจ้าผู้ทรงรู้เห็นโดยตลอดทั่วถึง ทรงแก้ปัญหาข้อข้องใจให้ ย่อมเกิดความกระจ่างแจ่มชัด และได้ผลรวดเร็ว ผิดกับที่แก้ไขโดยลำพังเป็นไหนๆ ดังนั้น บรรดาสาวกที่มีปัญหาข้องใจ จึงต้องมาทูลถามให้พระองค์ทรงแก้ไข เพื่อให้ผ่านได้อย่างรวดเร็วสมปรารถนา แม้กระผมเอง ถ้าพระองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ และอยู่ในฐานะพอจะไปเฝ้าได้ก็ต้องไป และทูลถามปัญหาให้สมใจที่หิวกระหายมานาน ไม่ต้องมาถูไถคืบคลานให้ลำบาก และเสียเวลาดังที่เป็นมา เพราะการวินิจฉัยโดยลำพังตัวเองเป็นการลำบากมาก แต่ต้องทำเพราะไม่มีที่พึ่ง นอกจากตัวเป็นที่พึ่งของตัว ดังที่กราบเรียนแล้ว ความมีครูอาจารย์สั่งสอนโดยถูกต้องแม่นยำ คอยให้อุบาย ทำให้ปฏิบัติตาม ดำเนินไปโดยสะดวกราบรื่นและถึงเร็ว ผิดไปกับการดำเนินไปแบบสุ่มเดา โดยลำพังตนเองอยู่มาก ทั้งที่เกล้ากระผมเห็นโทษในตัวเกล้ากระผมเอง แต่ก็จำเป็นเพราะไม่มีอาจารย์คอยให้อุบายสั่งสอนในสมัยนั้น ทำไปแบบด้นเดาและล้มลุกคลุกคลาน ผิดมากกว่าถูก แต่สำคัญที่ความหมายมั่นปั้นมือเป็นเจตนาที่เด็ดเดี่ยวอาจหาญ ไม่ยอมลดละล่าถอย จึงพอมีทางให้สิ่งที่เคยขรุขระมาโดยลำดับ ค่อยๆ คลายตัวออกทีละเล็กละน้อย พอให้ความรื่นชื่นใจได้มีโอกาสคืบคลาน และเดินได้มาเป็นลำดับ พอได้ลืมตาดูโลก ดูธรรมได้เต็มตาเต็มใจ ดังที่กราบเรียนให้ทราบตลอดมา